มายุโรปรอบนี้เนี่ยกิจกรรมค่อนข้างหลากหลายมาก เนื่องจากว่าเป็นทริปที่มีความหลากหลายผสมกัน ไปทางแถบขั้วโลกเหนือ 3 เกาะฟาโรไอแลนด์สวาบาร์ดกรีนแลนด์อะไรก็จะมีแบบลงเรือแบบไปล่องเรืออะไรเงี้ยมีความแบบผจญภัยอยู่บ้างมี hiking ในธารน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเปลี่ยนโหมดมาโปรตุเกสก็จะเป็น hiking ที่เกาะมาเดรารวมถึงมาปารีสก็อาจจะเจอมิจฉาชีพ ยังไม่รู้ว่าจะเจออะไรยังไงบ้างซึ่งการเดินทางมันก็อาจจะมีความเสี่ยงรออยู่ข้างหน้าทุกที่อะนะคะ เพราะแบบนี้เราก็ทุกทริปเราต้องทำประกันการเดินทางเอาไว้ก่อน ใครยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะคะ คลิกเข้าไปที่แอป TIPINSURE หรือว่าเว็บไซต์ tipinsure.com ก็ได้ค่ะของทิพยประกันภัย ก็เริ่มเลือกเลย เขาก็จะมีให้เลือกว่าจะไปกี่ประเทศประเทศไหนบ้าง ตั้งแต่วันไหนถึงวันไหน เขาก็จะประมวลออกมาว่าค่าเบี้ยมันจะเป็นเท่าไหร่ ซึ่งบอกเลยนะค่าเบี้ยแบบไม่ได้แพงเลยอะเบี้ยหลักร้อยคุ้มครองคือเยอะมากนะคะ ทั้งตั้งแต่กรณีรักษาพยาบาลในต่างประเทศ เจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่ากรณีเสียชีวิต flight delay กระเป๋าเดินทางไม่มากระเป๋าเสียหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลือก detail ของแพ็กเกจได้เลยว่าเราอยากจะเลือกแพ็คไหนอะไรยังไง แต่ทำดีกว่าไม่ทำค่ะ เพราะว่าเวลาเดินทางอ่ะมันมีอะไรข้างหน้าไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นอีกมากมายเลยอย่างเราอย่างเงี้ยเดินทางไปครึ่งทริปอ่ะมี flight delay มี flight cancel อะไรอย่างเงี้ยโชคดีที่ทำประกันเอาไว้ ซึ่งของพวกเนี้ยถ้าเก็บเอกสารครบนะคะ ก็นำมาเคลมประกันได้ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะ อย่าลืมนะคะ คลิกเข้าไปที่แอป TIPINSURE